ตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสามสิบเอ็ด ซันจิยอมทิ้งความฝันกับคำขอร้องของเขาก่อนตายกับคู่หูของเขาอย่างโซโลสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นตัวเต็มนะครับของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสามสิบเอ็ด นะครับซึ่งเนื้อหานะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพข้อความต่างๆมาจะเต็มเลยผมจะพยายามอธิบายนะครับให้สนุกแล้วก็เข้าใจง่ายที่สุดเลยนะครับและเหมือนเดิมหากใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage นะครับสะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นโอเคเพื่อไม่เสียเวลาถ้าอย่างนั้นไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าด้วยเหตุการณ์ของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสามสิบเอ็ด ถูกเริ่มต้นขึ้นนะครับหลังจากที่บิ๊กมัมนั้นถูกทางด้านลอกับคิดร่วมมือกันใช้พลังผลปีศาจที่ตื่นของตนเองนะครับในการโจมตีใส่บิ๊กมัมจึงทำให้ตอนนี้นะครับร่างของบิ๊กมัมนะครับก็คือถูกเหล็กเนี่ยก็คือทับกันหมดเลยเรียกได้ว่าบิ๊กมัมในตอนนี้สิ้นสภาพในการต่อสู้สุดๆลูกน้องไคโดนะครับที่อยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นด้วยต่างก็ตกใจเลยนะครับที่เห็นคนระดับบิ๊กมัมนั้นนะครับยังไม่รอดกับการที่ถูก สิบเอ็ด ซูเปอร์โนวาอย่างลอกับคิดโจมตีขนาดนี้บ้าไปแล้วบิ๊กมัมเนี่ยเธอยังจะรอดอยู่หรือเปล่าเนี่ยตัดไปที่ลอกับคิดนะครับทั้งสองคนเนี่ยเหนื่อยล้าสุดๆเลยนะครับแล้วก็แทบจะหมดกำลังในการต่อสู้แล้วลอนะครับเกิดข้อสงสัยนะครับจึงทำการสอบถามในตัวของกัปตันคิดในทันทีนี่คิดพลังผลแม่เหล็กของนายที่มันตื่นขึ้นมันคือพลังที่เปลี่ยนแปลงให้ศัตรูนั้นกลายเป็นแม่เหล็กสินะแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีพลังนี้ทำให้ยายนั่นเนี่ยกลายเป็นแม่เหล็กเนี่ยมันอยู่ได้นานแค่ไหนกันล่ะกัปตันคิดนะครับที่เหนื่อยหอบกับการต่อสู้นะครับก็ไม่ได้ตอบคำถามนี้นะครับกับทางด้านของลอแกคิดว่าฉันบื้อพอจะบอกความสามารถทั้งหมดของฉันเนี่ยให้แกรู้ทั้งหมดเลยหรือไงแต่ในระหว่างนั้นเองสิ่งไม่คาดฝันได้เกิดขึ้นนะครับเหล็กเนี่ยที่ทับร่างบิ๊กมัมอยู่ในตอนนี้นะครับค่อยๆกระเด็นกระดอนออกมาและร่างของบิ๊กมัมนั้นค่อยๆลุกขึ้นมานะครับพร้อมกับความโกรธแค้นของเธอลูกน้องของไคโดในตอนนี้นะครับเมื่อเห็นบิ๊กมัมลุกมานะครับหน้าตาแบบสีหน้าเนี่ยโคตรจะน่ากลัวเลยนะครับถึงกับตกใจหล่อนยังฟื้นขึ้นมาได้อีกเหรอเนี่ยบิ๊กมัมที่ลุกขึ้นมานะครับเธอได้พูดประโยคเด็ดของเธอเลยโอชิรุโกะหรือว่าจะชีวิตเมื่อบิ๊กมัมพูดจบนะครับเหล่าบรรดาลูกน้องไคโดที่อยู่บริเวณนั้นนะครับเริ่มจะเสียอายุขัยของตนเองไปนะครับจากการที่ถูกบิ๊กมัมนั้นดึงอายุขัยของพวกเขาไปนะครับลูกน้องของไคโดในตอนนี้ต่างจ้าละหวั่นกันใหญ่เลยนะครับมีทั้งหวาดกลัวนะครับและกรีดร้องออกมานะครับพวกเขาเนี่ยก็พยายามถามแหละครับว่าพวกนายนี่มีโอชิโรโกะหรือเปล่าถ้าไม่มีเนี่ยพวกเราเนี่ยจะต้องสูญเสียอายุขัยทั้งหมดไปแน่เลยหล่อนต้องพยายามดึงอายุขัยของพวกเราไปทั้งหมดพวกนายเนี่ยมีโอชิโรโกะหรือเปล่าแต่ว่าพวกเขานั้นนะครับยังไม่ทันได้พูดขาดคำเลยนะครับก็ถูกบิ๊กมัมนั้นดึงอายุขัยมานะครับแทบจะหมดสิ้นซึ่งบิ๊กมัมนะครับที่ดึงเหล่าอายุขัยพวกนั้นนะครับก็เอามาใส่นะครับในเหล่าบรรดานะครับโฮมี่ของตนเองไม่ว่าจะเป็นนะครับนโปเลียนหรือเฮล่านะครับหรือแม้กระทั่งเศษเหล็กที่คิดนั้นเอามาทับตนก่อนหน้านี้และเธอนั้นก็ทำในสิ่งที่พวกเราคาดไม่ถึงด้วย ฉันคงจะต้องใช้อายุขัยของฉันหนึ่งปีแล้วสินะ และทันใดนั้นเองบิ๊กมัมนะครับก็ดึงอายุขัยของตัวเองออกมานะครับและทำการกลืนกินเข้าไป จนทำให้ตอนนี้นะครับบิ๊กมัมกลับมามีพลังวังชานะครับที่โคตรจะแข็งแกร่งอีกหนึ่งครั้ง ร่างกายของเธอนั้นนะครับใหญ่โตขึ้นนะครับแบบมหาศาลดวงตาของเธอนั้นนะครับลุกเป็นไฟนะครับเรียกได้ว่าหน้าตาตอนนี้โคตรจะน่าเกรงขามและก็น่ากลัวสุดๆบิ๊กมัมนะครับที่อยู่เบื้องหน้าลอกับคิดนะครับได้ทำการตวาดออกมา เจ้าทราฟังก้าลอกับเจ้ากัปตันคิดพวกแกเนี่ยแสบเอาเรื่องเลยนะ ไม่รู้ว่านานมากี่สิบปีแล้วที่ฉันเนี่ยไม่เคยได้รับบาดเจ็บอะไรเนี่ยสาหัสขนาดนี้ ถึงยังไงฉันก็ต้องขอพูดตรงๆ ว่าฉันเนี่ยจะต้องชื่นชมพวกแกไม่ว่าจะเป็นเจ้าลอเจ้าคิด หรือแม้กระทั่งเจ้าหมวกฟางนั้น แกมาที่นี่เพื่อต้องการจะชิงบัลลังก์จักรพรรดิของฉันสินะ ถ้าอย่างนั้นเราลองมาดูกันดีกว่า ว่าเจ้าพวกหนูอย่างพวกแกนั้นเนี่ยจะสามารถแย่งชิงบัลลังก์ของฉันได้หรือเปล่า ลอที่เห็นแบบนั้นนะครับเขารู้ได้ทันทีแหละครับว่าหากเขานั้นนะครับไม่สามารถจัดการเจ้าพวกปีศาจพวกนี้ได้แล้วแล้วก็เขานั้นนะครับก็คงจะไม่สามารถรู้ประวัติศาสตร์ที่แท้จริงที่เขาอยากจะรู้ได้ ส่วนกัปตันคิดนั้นนะครับก็ไม่ได้ย่อท้ออะไรเลยนะครับเขาพร้อมที่ยืนหยัดในการต่อสู้ เขาจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดตราบใดที่เขานั้นยังมีลมหายใจในการจะต่อสู้กับสงครามจักรพรรดิครั้งนี้ ซึ่งเบื้องหลังของบิ๊กมัมนะครับเราก็จะเห็นการต่อสู้นะครับก็จะมีซามูไรเนี่ยมาช่วยหนุนด้วยนะครับในการต่อสู้ของเหล่าบรรดาลูกน้องไคโด และเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับโดยจะเห็นนะครับว่าเจ้าอาภูนั้นนะครับกำลังใช้พลังของตนเองนะครับในการโจมตีใส่เอ็กเดรกแต่เอ็กเดรกนั้นนะครับไม่เป็นอะไรนะครับเพราะเขารู้ไต่แหละครับว่าจริง ๆ แล้วนะครับการที่อาภูนั้นโจมตีใส่คนอื่นได้ ไม่ใช่เป็นเพราะเสียงนะครับและนะครับดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้ทุกคนอาจจะสับสนแหละครับว่าการโจมตีของอาภูนั้นเนี่ยมันไม่มีทิศทางในการโจมตีเลย แต่เอ็กเดรกนะครับรู้ไต่นะครับการโจมตีของอาภูนะครับการโจมตีของอาภูนั้นเนี่ยจะเล็งทิศทางนะครับด้วยดวงตาของอาภูเอง จึงทำให้เราจะเห็นนะครับว่าเอ็กเดรกนั้นสามารถต่อสู้นะครับกับอาภูได้โดยที่เขาไม่จำเป็นเลยนะครับที่ต้องอุดหูนะครับในการที่จะป้องกันการโจมตีของอาภูแต่ระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังต่อสู้ดุเดือดเลยนะครับยั้งกับหนังจีนนะครับอยู่ๆนะครับก็มีใครบางคนปรากฏตัวขึ้นทะลุกำแพงออกมา โดยจะเป็นยามาโตะนะครับที่วิ่งทะลุกำแพงออกมานะครับและเธอก็ตกใจด้วยเช่นกันที่เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรกกับอาภูนะครับอีกแถมหนึ่งในนั้นนะครับยังเป็นคนในหกล่องนภาด้วยนะครับปรากฏตัวอยู่ที่นี่อาภูเห็นแบบนั้นนะครับว่ายามาโตะปรากฏตัวขึ้นเขารู้แหละครับว่ายามาโตะในตอนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นพวกเดียวกับไคโดแล้ว อีกทั้งเอ็กเดรกนั้นนะครับก็ดูจะไม่ค่อยร่วมมือกับเขาสักเท่าไหร่นะครับมันคงถึงเวลาแล้วล่ะที่เขานั้นนะครับจะเปลี่ยนเป้าหมายนะครับก็คืออาจจะ feel แบบไปเปลี่ยนเป้าหมายในการชักจูงยามาโตะไปนะครับเข้าพวกของตัวเองมากกว่าอาภูนะครับที่อยู่ตรงนั้นนะครับก็เลยตะโกนเรียกยามาโตะในทันทีนายหญิงยามาโตะช่วยโปรดฟังฉันสักหน่อยเถอะฉันจะพูดด้วยการแรปให้ฟังเอง แต่ยามาโตะนั้นนะครับไม่อยากจะฟังอะไรทั้งสิ้นนะครับโดยเธอก็ตอบกลับไปเลยแหละครับว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีเวลาแล้วฉันกำลังรีบอยู่ และฉันเนี่ยก็ไม่ได้เป็นพวกกับเจ้าไคโดแล้ว อย่าคิดว่าฉันเนี่ยจะร่วมมือกับนายเป็นอันขาด และในระหว่างวิ่งนั่นเองนะครับยามาโตะเข้าโจมตีใส่เอ็กเดรกนะครับแล้วก็บอกเลยแหละครับว่าอย่ามาขวางหน่อยเลย คิดว่าจะหยุดฉันได้หรือไง เอ็กซ์เอ็กนะครับก็หน้าเหวอเลยแหละครับแล้วก็บอกว่ารอก่อนยามาโตะตอนนี้เนี่ยฉันออกจากการเป็นพรรคพวกกับไคโดแล้วยามาโตะเห็นแบบนั้นนะครับจึงรีบขอโทษนะครับแล้วก็บอกเลยแหละครับว่ายังไงก็แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยฉันกำลังรีบอยู่ตอนนี้โอนิงะชิมะกับเมืองหลวงดอกไม้เนี่ยกำลังอยู่ในขั้นวิกฤตสุดๆและในระหว่างนั้นเองนะครับฟูกะนะครับหนึ่งในนัมเบอร์นะครับของกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์ไคโดได้วิ่งไล่ล่านะครับในตัวของยามาโตะส่วนอาภูในตอนนี้นะครับเห็นแบบนั้นนะครับจึงบอกว่าฟูกะแกคิดว่าแกจะไปไหนกันน่ะเจ้าพวกที่เหลือซากิอีบิพวกแกเนี่ยรีบตามฉันมาเลยยังไงก็แล้วแต่ฉันต้องให้ยายามาโตะนั้นเนี่ยมาเป็นพรรคพวกของฉันให้ได้และทั้งหมดนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ เรก อาภูนะครับหรือว่านัมเบอร์ทั้งหมดนะครับก็วิ่งตามยามาโตะไปนะครับเรียกได้ว่าวิ่งเป็นหนังแขกกันเลยนะครับเจ้าพวกนี้เนี่ยเหตุการณ์ถูกตัดไปบริเวณชั้นสองนะครับของตัวปราสาทโอนิงะชิมะนะครับโดยในตอนนี้ ซี พี ซีโร่ กำลังไล่ล่าตัวนะครับนิโคโรบินอยู่นะครับตามคำสั่งก่อนหน้านี้ซึ่งเผ่ามิงเห็นแบบนั้นนะครับจึงรีบปกป้องนิโคโรบินรีบหนีไปซะคุณโรบินพวกเราจะปกป้องคุณเองและในตอนนั้นก็จะเป็นบลูคนะครับอุ้มร่างของโรบินนะครับเพื่อกระโดดหนีนะครับลงมาจากชั้นสองบลูคนะครับที่อุ้มร่างของโรบินอยู่นะครับก็พูดจาบ่นพึมพำเจ้าพวกนี้เนี่ยเป็นพวกที่เราเจอที่เดโรซ่าไม่ใช่หรือไงว่าแต่ว่าเนี่ยทำไมเจ้าพวกนี้เนี่ยถึงมาที่นี่กันโรบินนะครับจึงอธิบายแหละครับว่าเจ้าพวกนั้นเนี่ยเป็นพวกระดับสูงอีกทั้งเนี่ย ซี พี ซีโร่ ที่ใส่หน้ากากตรงนั้นน่ะเป็นพวกที่อยู่สูงไปกว่า ซี พี ซีโร่ พวกนั้นอีกโดยในตอนนี้จะเห็นว่า ซี พี ซีโร่ นั้นก็ใช้ท่าโซของตนเองนะครับตามนิโคโรบินและเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับที่ซันจิหลังจากที่เขาวิ่งหนีควีนออกมานะครับและเขานั้นก็มาอยู่นะครับณย่านโคมแดงนะครับที่มีเหล่านะครับสาวขายบริการเนี่ยอยู่กันเต็มโดยภาพเบื้องหน้าของซันจินะครับจะเห็นว่าจะมีหญิงสาวขายบริการนะครับก็คือเจ็บหนักเลยนะครับโดยที่ไม่ทราบสาเหตุแหละครับว่าใครนั้นเป็นคนโจมตีนะครับซึ่งซันจิก็ไม่รู้นะว่าใครโจมตีแต่ว่าพวกผู้หญิงที่อยู่บริเวณนั้นที่ไม่ได้บาดเจ็บด้วยต่างปาข้าวของนะครับหรือว่าพยายามจะปกป้องตนเองและก็บอกเลยแหละครับว่าก็มีแค่นายไม่ใช่เหรอที่อยู่ตรงนี้นายนั่นแหละเป็นคนจัดการหญิงสาวผู้นี้นายเป็นกองกำลังของประเทศวาโนะไม่ใช่หรือไงซันจินะครับที่กำลังช็อกอยู่นะครับก็เลยบอกเลยแหละครับว่าใช่ฉันเป็นกองกำลังแต่ว่ามันไม่ใช่นะไม่ใช่ฝีมือฉันโดยผู้หญิงนะครับก็ทำการไล่ซันจิออกไปนะครับซันจิเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับเขารู้ได้ทันทีแหละครับว่าคนอย่างเขานั้นที่ไม่มีวันทำร้ายผู้หญิงเป็นอันขาดนะครับแต่สาเหตุที่เขาทำแบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่ายีนของเขาที่ถูกปลุกขึ้นนะครับจึงทำให้เขานั้นเป็นคนที่ไร้จิตใจนะครับเปรียบเสมือนนะครับพี่น้องของเขาหากใครจำกันได้เหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะครับพี่น้องของซันจิเนี่ยก็เคยจัดการนะครับสาวใช้นะครับก็คือกระทืบสาวใช้โดยไร้ความปราณีนะครับคือแบบว่าไม่ได้ห่วงนะครับหรือว่ามีความเป็นสุภาพบุรุษเลยซันจิเห็นแบบนั้นนะครับก็ได้เหี่ยใจตนเองสุดๆเลยนะครับที่เขานั้นอาจจะกลายเป็นคนแบบนั้นคนที่เขานั้นเกลียดชังที่สุดและในระหว่างนั้นเองนะครับที่ซันจิกำลังเศร้าอยู่นะครับเจ้าควีนก็ปรากฏตัวขึ้นนะครับพร้อมด้วยร่างไดโนเสาร์ของตนเองโดยเจ้าควีนนะครับก็พูดจาถักถางเลยครับบอกว่าซันจินั้นแอบมากบดานนะครับหรือว่ามาหลบเนี่ยอยู่ที่ย่านโคมแดงนี้นั่นเหรอแต่ซันจินะครับก็กำลังครุ่นคิดอยู่เลยครับว่าร่างกายของเขานั้นที่ค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับมันคืออะไรกันแน่และเขานั้นนะครับจดจำเหตุการณ์ที่เขาทำร้ายผู้หญิงไม่ได้เลยนะครับซึ่งเขาก็รู้สึกงงนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยังไงก็แล้วแต่เขานั้นจะต้องหาคำตอบให้ได้นะครับกับเหตุการณ์ครั้งนี้โดยจะเป็นเหตุการณ์การย้อนอดีตนะครับจะเห็นว่าซันจินะครับวิ่งมานะครับแล้วก็เจอกับผู้หญิงที่บาดเจ็บก่อนหน้านี้นะครับโดยผู้หญิงที่บาดเจ็บก่อนหน้านี้พยายามจะขอความช่วยเหลือนะครับจากซันจิโดยเธอบอกซันจิแหละครับว่าเธอขอโทษนะครับที่เธอนั้นเป็นคนของไคโดแต่ว่าเธอนั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะมาอยู่ที่นี่เธอนั้นเป็นเพียงแค่เกอิชานะครับที่ถูกนำตัวมาจากเมืองหลวงดอกไม้เท่านั้นโดยเธอนั้นอ้อนวอนนะครับขอให้ซันจิอย่าทำร้ายเธอเป็นอันขาดแต่ว่าซันจิในตอนนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสีหน้าหน้าตาหรืออะไรต่างๆในร่างกายของเขานั้นเปลี่ยนไปนะครับและเขาได้ทำร้ายผู้หญิงคนนั้นไปนะครับและเมื่อเขามีสติขึ้นมาเขาก็เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นก็คือบาดเจ็บไปนะครับจากการที่ถูกโจมตีซันจินะครับเมื่อเห็นแบบนี้นะครับเขาก็ได้แต่คิดแหละครับว่านี่ลูฟี่แบบไหนเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับนายมากกว่ากันระหว่างฉันที่เป็นชายที่ไม่สามารถใช้มือกับเท้าในการโจมตีผู้หญิงได้เลยหรือจะเป็นชายที่โคตรจะแข็งแกร่งแต่จิตใจดุจเช่นปีศาจโดยคนคนนั้นสามารถเด็ดหัวใครก็ได้เพียงแค่นายสั่งการมาเป็นมนุษย์ที่มาจากวิทยาศาสตร์หรือถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อนายที่จะเป็นราชาโจรสลัดมากกว่าหรือเปล่าโดยซันจินั้นนะครับก็หยิบกระป๋องเรดสูทของตัวเองขึ้นมานะครับและเขาก็บอกเลยแหละครับว่ายังไงก็แล้วแต่ฉันเนี่ยได้ตัดสินใจแล้วซึ่งใบหน้าของควีนนั้นนะครับแบบโคตรจะรักในตัวของซันจิเลยนะครับ feel แบบอยากจะเห็นแล้ววิทยาศาสตร์นะครับชุดเรสูทนะครับของเจอมานะครับแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นนะครับเมื่อซันจินั้นโยนกระป๋องของตัวเองลงที่พื้นและทำการเหยียบลงไปนะครับจนระเบิดคาตีนเขาเลยโดยซันจินะครับก็เลยพูดเลยแหละครับว่าเพราะฉันเนี่ยสวมชุดไอ้บ้าๆนี้พลังของฉันก็เลยถูกปลุกให้ตื่นขึ้นวิทยาศาสตร์พวกนี้เนี่ยมันจะต้องติดตัวฉันไปตลอดกาลฉันเนี่ยจะไม่สามารถเป็นเหมือนเดิมได้ฉันตัดสินใจเด็ดขาดแล้วฉันเนี่ยจะไม่ใช้ไอ้ชุดบ้าๆนี้เป็นอันขาดฉันจะไม่มีวันจะเป็นแบบเดียวกับไอ้เจ้าพวกเจอมาพวกนั้นโดยซันจินั้นนะครับก็บอกลานะครับลาก่อนละกันเจ้าพวกเจอมาลาก่อนละกันโรงอาบน้ำหญิงที่ฉันรักโดยหลังจากนั้นนะครับซันจิหยิบแมลงสื่อสารขึ้นมานะครับเพื่อทำการติดต่อโซโลซึ่งโซโลนั้นก็กำลังต่อสู้นะครับอย่างดุเดือดเลยซึ่งเขาก็ไม่รู้แหละครับว่าทำไมกันนะครับแมลงสื่อสารถึงมาอยู่ในตัวของเขาได้ซันจิก็เลยบอกเลยแหละครับว่าฉันเองแหละที่เป็นคนใส่เอาไว้เผื่อแกเนี่ยหลงทางไปไหนเนี่ยหรือไปตายที่ไหนเนี่ยฉันจะได้ไปตามตัวแกได้ถูกโซโลเห็นแบบนั้นนะครับก็เลยสวนด่ากลับไปในทันทีโอ้ยไอ้เจ้ากุ๊กง่างเอ้ยอย่าเพิ่งมากวนฉันตอนนี้ได้ไหมแต่ซันจินั้นรีบพูดกับโซโลเลยครับว่าแกเนี่ยฟังฉันให้ดีนะจากนี้ไปพวกเรานั้นจะจัดการกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรแต่หลังจากเสร็จศึกครั้งนี้หากฉันเนี่ยไม่ได้เป็นคนดังเดิมแกน่ะจะต้องมีหน้าที่ในการปลิดชีวิตฉันซะรู้ใช่ไหมไอ้เจ้าหัวมอสโดยโซโลนะครับก็ตกใจนะครับกับสิ่งที่ได้รับฟังมานะครับและเขาก็บอกเลยแหละครับว่าเออฉันรู้แล้วล่ะฉันรับปากจะทำมันเองฉันไม่รู้หรอกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ฉันก็จะรอให้มันเกิดเหตุการณ์นั้นถ้าอย่างนั้นแกน่ะห้ามตายก่อนซะล่ะซันจินะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นกลับมานะครับก็ขอบคุณในตัวของโซโลนะครับและเขานั้นก็มุ่งหน้าไปเพื่อจะโจมตีนะครับใส่ทางด้านของเจ้าควีนนะครับโดยใช้ท่า Hail Memory โจมตีใส่ควีนนะครับแล้วก็เป็นการจบไปสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่ง พันสามสิบเอ็ด ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสามสิบเอ็ด นะครับผมก็พยายามจะอธิบายเข้าใจง่ายที่สุดเลยนะครับการต่อสู้ของแต่ละตัวละครและก็รายละเอียดในการพูดคุยกันซึ่งถือว่าเยอะนะครับกว่า spoil มาอีกนะครับเพราะว่ามันก็จะมีปลีกย่อยเยอะแยะเลยหวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบสำหรับคลิปนี้และเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนนะครับก็สามารถกดได้เลยนะครับช่องทางนั้นฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ